ขอฝากอีกหนึ่งข่าวนะครับพอดีพี่เนนะครับคุณ วรพัฒน์นะครับปีชาศิระโรจน์นะครับท่านเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการและรักษาการหัวหน้าแผนกประชาสัมพันธ์ช่วยฝากข่าวมานะครับก็คือมิตรแท้นะครับร่วมโครงการนะครับสวพบประชาชนนะครับมอบถุงยังชีพ500ชุดนะครับช่วยอุทกภัยใต้นะครับ พลเอกนะครับสิงห์ศึกนะครับสิงห์ไพรนะครับรองประธานวุฒิสภานะครับคนที่1นะครับในฐานะประธานกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภานะครับพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคใต้เป็นประธานรับมอบถุงยังชีพนะครับจำนวน500ชุดนะครับจากคุณสุขเทพนะครับจันทร์ศรีชวลานะครับประธานกรรมการบริหารนะครับและกรรมการผู้จัดการนะครับบริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัดมหาชนนะครับเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยปัญหาอุทกภัยในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับประกอบด้วยจังหวัดปัตตานีนราธิวาสและยะลานะครับโดยมีพลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์นะครับท่านเป็นรองประธานกรรมการนะครับคนที่1นะครับคุณ กูรดิตนะครับจันทร์ศรีชวลานะครับพลอากาศเอกนะครับสุจินนะครับแช่มช้อยนะครับคุณวิชัยนะครับทิตภักดีนะครับและคุณประยูรนะครับเหล่าสายเชื้อนะครับร่วมรับมอบนะครับณจุดแถลงข่าวชั้น1นะครับอาคารรัฐสภาฝั่งวุฒิสภาวันก่อนนะเมื่อเร็วๆนี้นะครับ พลเอกสิงห์ศึกนะครับสิงห์ไพรนะครับขอประทานอภัยที่เรียกชื่อท่านผิดนะครับพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรนะครับรองประธานวุฒิสภานะครับคนที่1นะครับกล่าวถึงสถานการณ์อุทกภัยว่าจากกรณีพื้นที่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ประสบปัญหาอุทกภัยครั้งใหญ่ทำให้ประชาชนหลายพันครอบครัวลำบากจากการย้ายถิ่นออกจากพื้นที่น้ำท่วมนะครับซึ่งสมาชิกวุฒิสภานะครับโดยโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคใต้และสมาชิกวุฒิสภาที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดปัตตานี นราธิวาสและยะลานะครับได้เข้าไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวนะครับโดยรวบรวมปัจจัยสิ่งของและประสานไปยังภาคเอกชนในส่วนต่างๆนะครับสถาบันการเงินนะครับร่วมแรงร่วมใจกันนำไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ประสบอุทกภัยนะครับโดยจะดำเนินการไปจนถึงวันที่ 12 มกราคมนี้นะครับขณะที่ คุณสุขเทพนะครับจันทร์ศรีชวลานะครับประธานกรรมการบริหารและกรรมการผู้จัดการนะครับบริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัดมหาชนนะครับกล่าวขอบคุณสมาชิกวุฒิสภาที่ได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาอุทกภัยในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับต้องกราบขอบคุณทางมิตรแท้นะครับร่วมโครงการสวพบประชาชนนะครับมอบถุงยางชีพ500ชุดนะครับช่วยอุทกภัยนะครับใต้นะครับก็ ขอฝากข่าวประชาสัมพันธ์ทั้งสองข่าวนี้ด้วยนะครับ